สวัสดีครับ พบกับการเขียนโปรแกรมบนภาษา Python อีกครั้งนะครับ ในบทนี้พูดถึงการแสดงผลและการรับค่าทางคีย์บอร์ดนะครับ ในตัวอย่างที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ผมมีการประกาศค่าตัวแปรตัว 2 ตัวแปรนะครับ คือตัวแปรที่ชื่อว่า lang นะครับ หรือ language นะครับ รับค่าการเขียนโปรแกรมขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวแปรที่ชื่อว่า version นะครับ รับค่าตัวเลขเป็น 3.6 นะครับ จากนั้นครับ ผมทำการใช้คำสั่ง print เพื่อแสดงผลบนจอภาพนะครับ เป็นการแสดงคำสั่ง %s ก็คือการแสดงค่าที่เป็น string ครับ %s คือแสดงค่าเป็น string แสดงค่าอะไรครับ แสดงค่า lang นะครับ language โทษทีครับ lang นะครับ แล้วก็ในส่วนของบรรทัดที่ 4 คือการพิมพ์ค่า version นะครับ ซึ่งเป็น %f นะครับ ก็คือเป็นตัวเลขจำนวนจริงนะครับ จากนั้นก็ทำการพิมพ์ตัวแปรทั้ง 2 ตัวนะครับ ในบรรทัดที่ 3 นะครับ จากนั้นครับผมมีการประกาศค่าตัวแปร name ครับ โดยการใช้คำสั่ง input นะครับคำสั่ง input คือคำสั่งอะไร เป็นคำสั่งที่การรับค่าทางคีย์บอร์ดครับ ผมบอกว่ากรุณากรอกชื่อและสกุลนะครับ การแสดงผลชื่อสกุลก็คือผมใช้คำสั่ง print เหมือนเดิมครับ แต่เป็นการบอกว่าสวัสดีคุณ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายบวกตามด้วยอะไรครับ ค่าตัวแปร name ครับ จากนั้นครับมีการประกาศค่าตัวแปร a นะครับ เป็น integer นะครับ รับค่า input จากคีย์บอร์ดเช่นกันครับ บอกว่ากรุณากรอกตัวเลขจำนวนเต็มค่าแรก แล้วก็ประกาศค่าตัวแปร b เป็น integer นะครับ รับค่า input ทางคีย์บอร์ดเช่นกันครับ กรุณากรอกตัวเลขจำนวนเต็มค่าที่ 2 ครับ จากนั้นเอาค่า a กับ b มาทำอะไรกันครับ มาทำการบวกกันครับ บวกกันแล้วแสดงเป็น%d นั่นหมายความว่าเป็นค่าตัวเลขจำนวนเต็มครับ ลองรันโปรแกรมดูครับ รอสักครู่นะครับ มีการรันโปรแกรมอยู่นะครับ การรันโปรแกรมนะครับ สังเกตนะครับ เขียนว่าการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมคือตรงนี้ฮะ ภาษาคอมพิวเตอร์ที่ผมมีการต่อเข้ามาใน %s นะครับ เวอร์ชันก็คือ 3.6 นะครับ การเขียนโปรแกรมก็คือ %s นะครับ f ก็คือเวอร์ชัน3.6 โอเคไหมฮะ ตรงนี้คือกรุณากรอกชื่อครับ ผมลองกรอกชื่อดูครับ สุดใจ นานมาแล้วนะครับ enter นะครับ ก็จะทำการเขียนข้อความว่าสวัสดีคุณสุดใจนะครับ กรุณากรอกตัวเลขจำนวนเต็มค่าแรก สมมติผมบอกกรอก 100 นะครับ enter กรุณากรอกจำนวนเต็มค่าที่ 2 200 ครับ enter ครับ สิ่งที่ได้มาคือ a บวก b เท่ากับ 300 นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมในการแสดงผลและการรับค่าทางคีย์บอร์ดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ